สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างตรงนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามาห้างวดติด ก่อนอื่นก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุด สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้นอนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับสูตรนี้นะครับสองตัวล่างตรงงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก ห้าเจ็ดนะครับจากหนึ่งกันยายนนะครับ คำนวณจากหนึ่งกันยายนนะครับ งวดแรกนะครับ หลักสิบนะครับเส้นสีแดงนะครับจะเป็นหลักสิบเส้นสีน้ำเงินนี้จะเป็นหลักหน่วย ตำแหน่งที่ใช้บวกกันหลักสิบก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้ง และก็มาบวกหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งและก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ อย่างงวดนี้นะครับหลักหมื่นคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก ได้เลขหกแล้วให้ลดหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ลดหนึ่งเพิ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้าหกเจ็ด หลักหน่วย ใช้หลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันแล้วก็มาบวกหลักสิบหลักหน่วย ของเลขท้ายครั้งที่สอง เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้านะครับได้เลขห้า สูตรนี้ตัวแรกบวกสองคงที่นะครับได้เลขเจ็ด แล้วก็บวกสามคงที่ได้เลขสิบนะครับได้ห้าเจ็ดศูนย์ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวด ถัดมา สิบหกกันยายนออก สองสี่สี่ศูนย์แปดสามนะครับสองตัวล่างออกห้าเจ็ด หลักสิบนะครับตัวที่มานะครับคือเลข ห้า หลักหน่วยคือเลขเจ็ดนะครับ งวดแรกนะครับงวดต่อมานะครับหลัก หมื่นนะครับคือเลขสี่ สี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกศูนย์ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นห้าลดหนึ่ง เหลือสาม สาม สี่ ห้าหลักสิบนะครับ หลักหน่วย สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามอีกนะครับเป็นเก้า เพิ่มสองนะครับตัวแรกบวกสองคงที่ก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเอาตัวท้ายนะครับคือเลขหนึ่งแล้วก็บวกสามคงที่ก็จะเป็นสี่นะครับ ก็จะได้เก้าหนึ่งสี่ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา หนึ่งตุลาคมนะครับออก แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม สองตัวล่างออกห้า เก้าหลักสิบ ตัวที่มานะครับคือเลขห้าหลักหน่วยคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลขสามนะครับสามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นห้า สี่ลดหนึ่งนะครับได้เลขสาม ได้สาม สี่ ห้านะครับที่หลักสิบหลักหน่วยเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม เพิ่มสองนะครับเป็นห้า ห้าเพิ่มสามเป็นแปดนะครับตัวแรกบวกสองตัวที่สองบวกสามนะครับ ได้สาม ห้า แปด ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดถัดมา สิบหกตุลาคมออกสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับสองตัวล่างออกสาม แปด หลักสิบคือเลขสาม หลักหน่วยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลขแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกศูนย์นะครับได้เลขห้า ห้าเพิ่มหนึ่งนะครับเป็นหก ห้าลดหนึ่งเหลือสี่ ได้สี่ ห้า หกนะครับที่หลักสิบ หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วย หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด แปดเพิ่มสองนะครับเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มสาม ได้เลขสามนะครับ หลักหน่วยแปด ศูนย์ สาม เรามาดูผลรางวัลของงวดต่อมานะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับออกห้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สี่ สองตัวล่างออกสี่ ศูนย์นะครับตัวที่มาหลักสิบนะครับคือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ หลักหมื่นคือเลขศูนย์นะครับศูนย์บวกศูนย์ บวกสี่บวกศูนย์นะครับ ได้เลขสี่ สี่เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นห้า สี่ลดหนึ่งเหลือสาม หลักสิบได้สาม สี่ ห้านะครับ หลักหน่วย หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ ตัวแรกเพิ่มสองนะครับได้เลขหกเพิ่มสามได้เลขเก้า สี่ หก เก้านะครับ เรามาดูผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับออก เก้า เจ็ด สอง หก หก หนึ่ง สองตัวล่างออกสี่ หกนะครับตัวที่มาหลักสิบคือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขหก ออกสี่ หกนะครับทีนี้เรามาดูของงวดที่จะถึงนะครับคำนวณจากสิบหกพฤศจิกายนนะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับงวดต่อไป หลัก หมื่นคือเลขเจ็ดนะครับบวกกันสองครั้งนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สี่เพิ่มหนึ่งนะครับได้เลขห้า สี่ลดหนึ่งได้เลขสาม ได้สาม สี่ ห้านะครับหลักสิบ หลักหน่วย สามบวกหกนะครับเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า ตัวแรกเพิ่มสองนะครับหรือว่าบวกสองคงที่เป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่ง หนึ่งเพิ่มสามนะครับ ได้เลขสี่ สูตรนี้ตัวแรกนะครับบวกสองนะครับแล้วก็บวกสาม เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่นะครับเอาตัวท้ายนะครับได้เก้าหนึ่งสี่นะครับหลักหน่วย ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับ หลักสิบ สาม สี่ ห้านะ หลักหน่วย เก้าหนึ่งสี่ ทั้งหมดก็จะได้เก้าคู่ชุดนะครับก็จะมี สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่นะครับจะมีคู่ไหนมาหรือไม่นะครับสำหรับสูตร สองตัวล่างตรงของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเข้ามา ห้างวดนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับถ้าเรามาดูจากสูตรคู่คี่หรือว่าสูตรแต้มรวมนะครับ ถ้าเราจะเลือกตามสูตรคู่คี่นะครับ หรือใครชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับถ้าเราจะเลือกตามสูตรคู่คี่นะครับงวดนี้หลักสิบหลักหน่วยนะครับ สองตัวล่าง ได้เลขคี่นะครับ ก็จะมีคู่ อันนี้นะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีคู่นี้นะครับสาม หนึ่ง อันนี้สาม สี่เป็นคี่กับคู่นะครับ อันนี้ก็คู่กับคี่ อันนี้ก็คู่กับคี่นะครับอันนี้คู่คู่ ก็จะมีคู่นี้นะครับ ตามสูตรคู่คี่นะครับก็จะมี ห้า เก้านะครับ แล้วก็ห้า หนึ่ง ทั้งหมดก็จะมีแค่สี่คู่นะครับถ้าเราเอาตามสูตรคู่คี่นะครับ ก็จะมีคู่สาม เก้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ถ้าในสี่คู่นะครับถ้าในสี่คู่ถ้าเรามา ตัดหรือว่ามาเลือก จากแต้มรวมอีกนะครับ แต้มรวมงวดนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ก็ถ้าจะเน้นไปที่แต้ม คู่นะครับเพราะว่า เลขคู่กับเลขคี่นะครับจับคู่กันแล้วบวกกันแล้วมันจะได้เป็นแต้มคู่นะครับเป็นเลขคู่ก็เน้นไปที่ แต้มคู่นะครับแต้มคู่ก็จะมีแต้มหกแต้มแปดแต้มศูนย์ คู่นี้ สองแต้มนะครับ คู่นี้สี่แต้มนะครับยังไม่มีในแต้มรวมนะครับ คู่นี้สี่แต้มนะครับไม่มีในแต้มรวมก็จะมีคู่เดียวนะครับ ที่ตรงกับแต้มรวมนะครับคือหกแต้ม ก็จะมีคู่เดียวนะครับในชุดนี้นะครับ ถ้าเอาตามสูตรคู่คี่แล้วก็สูตรแต้มรวมนะครับ ก็จะมีคู่นี้นะครับ คู่เดียว คือคู่ห้าหนึ่งนะครับ จะมาหรือไม่นะครับหรือท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ มันอาจจะผิดก็ได้นะครับมันอาจจะถูกก็ได้อันนี้ไม่มีใครทราบท่านผู้ชมก็ ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับถ้าจะนำไปใช้ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ